ข้าวเหนียวห่อทองสวัสดีค่ะ เจอกันเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ชวน ทุกๆคนมา ทานข้าวกล้องกันนะคะข้าวกล้องนี่มีประโยชน์มากนะคะ นะ วันนี้จะมา กินกับ คะน้านะคะผัดคะน้า ข้าวกล้องมีประโยชน์มากนะคะช่วงนี้เนาะเราต้อง ดูแลรักษาสุขภาพนะคะข้าวกล้องนี้มีประโยชน์ด้าน คนที่เป็นโรคเหน็บชานะคะช่วยบรรเทาได้นะคะให้กินเป็นประจำนะคะ ข้าวกล้องแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ นะ ส่วนผักนี่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ผัดคะน้าข้าวกล้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ